ผมจะขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะมาให้พระอาจารย์สันตินะครับได้พูดถึงผลกระทบตอนนี้ก่อนเลยนะฮะว่าตอนนี้ พระสงฆ์ทั้งประเทศเดือดร้อนอย่างไร องค์กรสงฆ์เดือดร้อนอย่างไรกับการที่มีการให้ปล่อยข่าวว่าพระทำไม่ดีรายวันรายวันนะครับขอนิมนต์ครับ
สาธุ เจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ทั้งประเทศไทยและต่างประเทศเพราะคน ที่อยู่ประเทศต่างประเทศนั้นติดตามสันติเยอะพอสมควรว่าเป็นเกาหลีญี่ปุ่นแคนาดาเยอรมันอังกฤษถึงสหรัฐ ลูกศิษย์ไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ญาติญาติที่ติดตามเรื่องราวที่อยู่นะก็ฝากต่างประเทศที่เป็นญาติพี่น้องมาช่วยกันประชาสัมพันธ์จากช่องกปปสเนี่ยให้ช่วยกันว่าตอนนี้ประเทศไทยมันมีปัญหาเรื่องพุทธศาสนาอย่างมาก ว่ามีสื่อหรือกระบวนการที่อยู่หลังสื่อ การโจมตี ใส่ร้าย พุทธศาสนาใส่ร้ายพระสงฆ์ ที่เราเห็นข่าวตั้งแต่สมัยครูบาอาจารย์ เรื่องเงินทอนวัดนะโยมจำได้ไหมปีหกศูนย์ ครูบาอาจารย์เจ็ดองค์นะ ถูกใส่ร้ายเรื่องเงินทอนวัดติดคุกละปีสองปีสามปีออกมาไม่มีความผิดอย่าไปย้อนดูนะโยมนะ สมัยเงินทอนวัดเจ็ดครูบาอาจารย์เจ็ดองค์เป็นเถรสมาคม เป็นพระระดับใหญ่ๆทั้งเลยนั่นก็ถูกใส่ร้ายว่าเรื่องเงินทอนวัดสุดท้ายก็ไม่เป็นความจริงนี่นะแล้วก็มาจนถึงปัจจุบันมาหลวงพ่อแย้มวัดไร่ขิงซึ่งเรื่องนี้น่าติดตามอยู่เรื่องน่าติดตามนะท้าทายก็ท้าทายความศรัทธาคนพุทธแห่งประเทศไทยและทั่วโลก ท้าทาย นั้นถ้ามีหน่วยงานไหนหรือมีกองกำลังไหนได้ติดตามเรื่องของพ่อแย้มนะพ่อแย้มนะที่เรารู้จักพ่อแย้ม น่าจะติดตามทำข่าวแล้วตีแผ่ความจริงออกมาเพื่อนำศรัทธากลับสู่ศาสนาพุทธในประเทศไทยและต่างประเทศเพราะในขณะนี้มีปัญหามากในเรื่องของพระที่อยู่ในวัด ที่มีผลกระทบกันเรื่องหลายเรื่องเลยโยม จากโยมใส่บาตร ก็เริ่มลดน้อยลงนะโยมนะ ที่ได้รับเรื่องมาเพราะว่าตอนนี้คนก็ไม่ว่าพระหรือญาติโยมที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆก็โทรเข้ามาเยอะรายงานปัญหา ดีที่เราไปแจ้งไว้ตั้งแต่วันที่สิบห้าสิงหาคมที่เราเป็นเรื่องของตำรวจตั้ง ศูนย์ร้องเรียนพระนะทีนี้ได้กลุ่มหอปสได้หมอดีนะแล้วกลุ่มหลายๆท่านช่วยกันตอนนี้ปรากฏตำรวจก็เลยเก็บนะเก็บเก็บแล้วนะโอ้ร้องเรียนพระเก็บแล้ว แต่รับร้องเรียนพระไม่ว่าเรื่องอะไรต่างเริ่มเก็บก็ได้จากหน่วยงานของเราได้ไหมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ดีดังนั้นเนี่ยเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นถ้าได้ญาติโยมมีกำลังช่วยกันศาสนาพุทธประเทศไทยก็จะเดินต่อไปได้ ต้องบอกความสำคัญของศาสนาพุทธหน่อยนึงก่อนโยมนะ ความสำคัญของศาสนาพุทธเนี่ยสอนให้ลูกรู้จักคุณพ่อแม่ ไม่เหมือนศาสนาอื่นนะโยมนะโดยเฉพาะมีลัทธิลัทธิอุบาทสอนว่าถ้าพ่อแม่ นะไม่นับถืออัลเลาะห์เนี่ยนับถือพระเจ้าเขาเนี่ยสามารถฆ่าได้ อันนี้คือคำสอนของเขาแต่ศาสนาพุทธไม่ใช่เพราะนี่คือความสำคัญของศาสนาพุทธต้องออกตัวนิดนึงก่อนว่าอาตมาพระอาจารย์สันติสาธิโรเนี่ยไม่ได้เกลียดบุคไม่ได้เกลียดบุคคลที่นับถือศาสนาลัทธิตรงนี้นะ ไม่ได้รังเกียจรังเกียจคำสั่งสอนคำสั่งสอนคำสอนอุบาทคำสั่งสอนที่ใช่ตอนนี้เนี่ยศาสนาพุทธเนี่ย ก็เอาเป็นว่าศาสนาพุทธมีความสำคัญสอนให้ ลูกรู้จักคุณพ่อรู้จักคุณแม่ รู้จักประวัติศาสตร์ชาติไทยเป็นไปมาอย่างไรรู้จักแบ่งปันรู้จักเมตตารู้จักให้อันนี้นี่คือความสำคัญของศาสนาพุทธและตอนนี้ศาสนาพุทธมีความมากในเรื่องศรัทธาเขาจะถูกสื่อโจมตีจริงบ้างไม่จริงบ้างนะเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะเรื่องหลวงพ่อแย้มเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากนะมาก็ติดตามอยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่มีความจริงนะอย่างที่ท่านทนายภัทรพงศ์ได้ได้ชี้แจงไปแล้วเบื้องต้นอันนี้เป็นการท้าทายด้วยนะท้าทายศรัทธาท้าทายชาวพุทธที่อยู่ประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ตามนะ ท้าทายมากกว่าเราจะเรียกศรัทธากลับมาได้ไงเรียกความจริงกลับคืนมาให้กับหลวงพ่อได้อย่างไร